สวัสดีครับคุณผู้ชมยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Little Nightmares 2 ใน EP ที่ 6 นะครับ EP ที่แล้วเนี่ยเราไปช่วยน้องปุยนุ่นมาได้สำเร็จแล้วนะครับเดี๋ยว EP นี้เนี่ยเราจะมาเริ่มการ ผจญภัยต่อไปเพื่อฟันฝ่าอุปสรรคให้เราหลุดพ้นจากฝันร้ายนี้ไปให้ได้นะครับ ก็เป็นกำลังใจให้น้องหัวกล่องกับน้องปุยนุ่นด้วยนะครับ ปะ เราไปต่อกัน ฮึบ ตึ๊ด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 ยุบ อุ้ย <laughs> คิดว่า อันนี้มันน่าจะ ปีนเชือกไม่ได้นะครับเชือกเนี่ยไม่น่าจะมีไว้สำหรับให้ปีนขึ้นไปแต่คิดว่า เราน่าจะอยู่ชั้น2ของบ้านดูจากหลังคาหน้าจั่วตรงนี้ ถ้าจะไปต่อเนี่ยผมคิดว่านี่ แหมมีกลไกไว้ให้ด้วย คิดว่าน่าจะใช้รอกอันนี้เพื่อที่จะ ดึงเปียโนขึ้นไปนะครับ แล้วก็ คิดว่าพื้นมันไม่น่าจะแข็งแรงเท่าไหร่นักนะครับ ผมจะดึงเปียโนขึ้นไป นี่ให้พื้นทะลุลงไปแบบนี้ ฮึบ ฮึบ กระโดดได้ไหมฮึบ <laughs> ได้ด้วย นี่เนี่ย ฮึบ ฮึบ พร้อมกันพร้อมกันโอเค โอ้โหเสียดายเปียโน ไม่มีคานรองรับน้ำหนักเลยนะครับตรงนี้เนี่ยเป็นแค่ไม้กระดานไม้แป้นปูพื้นเฉยๆ เอ้า เดี๋ยวบอกนะว่าเราต้องเข้ารูตรงนั้น อุ้ย เฮ้ย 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 ทีแรกนึกว่าเสียงน้องปุยนุ่น แต่เสียงมาจากทางซ้ายนะครับน่าจะมาจากห้องฝั่งนั้น ทางขวาไปได้ไหม อีกทีได้ไหม ไม่ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูทางขวาก่อนแล้วกัน โอเคเกมเซฟ น่าจะต้องใช้กุญแจตรงนี้ โอเค คือปกติเราจะกระโดดตรงนี้ไม่ได้นะครับแต่ว่าเรามีน้องปุยนุ่นละซึ่ง น่าจะได้นะครับ นี่ เราใช้วิธีนี้ฮึบ เอ้า เฮ้ย เฮ้ย เป็นมิตรไหมเนี่ย อุ้ยมีปืนด้วยปืนหรือท่อนอะไรน่ะ เฮ้ยไม่ใช่ น่าจะท่อนประปานะครับ โอ้น่าจะไม่เป็นมิตรแล้วล่ะเล่นอย่างนี้เนี่ย โอเคเฮ้ยน้องปุยนุ่นของเราฉลาด อุ้ย อุ้ยน้องปุยนุ่นโคตรฉลาดเลย นี่แน่ อะไรเล่า โอ้โหเฮ้ย จีเนียสน้องปุยนุ่น อ๋อยกขึ้นได้ไหมเนี่ยปึ๊บ โอเค ฮึบ โอ้สุดยอดนี่ คือ พอเรามีน้องปุยนุ่นเนี่ยเรา เหมือนจะใช้เหมือนจะฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆได้ง่ายขึ้นนะครับ ก็ รู้สึกอุ่นใจที่ น้องปุยนุ่นกลับมา เอาอีกแล้ว โอ้แล้วค้อนชอบอยู่ตรงนู้น เนี่ยเราต้องกะจังหวะเหวี่ยงค้อนอีกแล้วนะครับ ผมวิ่งละผมวิ่งละ วิ่งละ ยิบ เอา <laughs> อันนี้ผมลองเฉยๆนะครับ จริงๆเราก็ควร คลานไปเฮ้ยจริงๆใช้อันนี้ได้ไหมเนี่ยไม้ม็อบถูพื้นเนี่ย ไม่เป็นไร เฮ้ยน้องปุยนุ่นน้องปุยนุ่น น้องปุยนุ่น น้องปุยนุ่นเข้าไปตรงนั้นทำไม เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยจะโดนน้องปุยนุ่นไหมเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย น้องปุยนุ่นแค้นนะครับ โอ้โห โอ้ไม่ต้องแค้นมันขนาดนั้นก็ได้ครับ พี่แก้แค้นให้แล้ว ทำน้องปุยนุ่นผมเหรอฮะ โอ้โห น้องปุยนุ่นสงสัยจะโกรธหนักนะครับ อุ้ย โอเค ไปต่อครับ น้องปุยนุ่นขึ้นมาแล้ว โอ้โห เหมือนจะหยุดเล่น หยุดฟังเสียงเรื่อยๆว่ามีเสียงอะไรแปลกๆปลอมหรือเปล่า เสียงมาจากห้องนี้นะครับ หรือจากชั้นบน อุ้ย ไปข้างบนดีกว่ารู้สึกห้องนี้จะเปิดไม่ได้นะครับ เฮ้ย ในห้องนี้แน่นอน ในกล่องนั้นต้องมีอะไรสักอย่างแน่ๆ เฮ้ย เฮ้ย เขาเลิกเล่นแล้ว เอายัง เอาติดกล่อง ปีนขึ้นต่อไม่ได้ เฮ้ย จะหาใจความ ทำไมมีรอยอยู่ตรงพรมตรงนี้ อ๋อ ไม่ลืมไปว่าเราทำแบบนี้ได้ <laughs> พอดีเรา ใช้ชีวิตคนเดียวมาพักหนึ่งนะครับก็เลยลืมไปว่าเอ้ย เวลามีสองคนเนี่ยเราใช้วิธีการแบบนี้ได้ เฮ้ยเงียบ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  อ๋อน่าจะไม่ไหวนะครับ โอเค ต้องใช้สองคนดึงนะครับตรงนี้ ฮึบ ข้างบนมีอะไร เฮ้ยฝันร้าย อู้ คุณครู โอ เฮ้ย โอ้โห อ้าวน้องปุยนุ่น มันมีรอกอยู่ข้างบน แล้วก็เชื่อมไปทางขวา ลงมาตรงนี้ ดังนั้น เราหมุนรอกตรงนี้แล้วก็ ถล่มทับครูเลยดีไหม <laughs> แล้วกล่องอันนี้ลากได้ อ๋อจะได้เอาปีนขึ้นไปตรงนั้น โอเค ผมว่า ฮึบ เอาละ ครูกินผมเยอะ ครูกินผมไปเยอะ ฮึบ ครูกินผมไปเยอะนะ ได้เวลาผมเอาคืนแล้ว เฮ้ย ครูกินผมไปเยอะนะ เอ้า เฮ้ยน้องนุ่นน้องนุ่นน้องนุ่น ใจเย็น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  เฮ้ยหัวใจจะวาย เราเอาน้องนุ่นขึ้นไป ทำอะไรได้ไหมนะ ไม่ได้ หรือว่าเรา ขึ้นไปบนนู้นแล้วก็กระโดดกระโดดกระโดดเราเชือกมันจะขาดแล้วก็ถล่มมาใส่ครู <laughs> เดี๋ยวลองดูนะครับ เอาเดี๋ยว <laughs> ทำไมน้องหัวกล่องของเราทำท่าอย่างนั้น <laughs> เฮ้ย ผมขอโทษ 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 คือเมื่อกี้เรา จริงๆผมก็แค่อยากลองดูเหมือนกันนะครับว่าถ้าเกิดเราหมุนตอนที่ครูไม่ได้เล่นเปียโนเนี่ย จะเป็นยังไง ก็เป็นไปอย่างที่คิดนะครับ เพราะว่าเราอาศัยเสียงเปียโนกลบ โอ้ยเกือบ อ๋อมี save game โอเค เฮ้ย เราคงจะไม่ทำร้ายครูหรอกมั้ง <laughs> เฮ้ย เราต้องกลับขึ้นมาตรงนี้ โอ้โหเราไอ้ เดี๋ยวบอกนะว่าเราต้องอุ้ย โอ้โหไฟตก เมื่อกี้ไฟที่บ้านตกนะครับ โอ้ โอ้โห โอ้โหจริงด้วยเราต้องมาดึงอันนี้ เฮ้ยช้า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 อย่าดึงเร็วอย่าดึงเร็ว เฮ้ยหรือว่าเราต้องปีนตรงนั้น โอ้ โอเค เราอย่าทำร้ายครูเลยนะครับ เฮ้ย เข้าไปเข้าไปเข้าไปหมอบเข้าไป โอ้ย อือหืออือหืออือหือครูโอ้โหครู อุ้ย โอ้โห โอ้โห เฮ้ย โอ้ยครู โอ้ยเฮ้ย โอ้ยมัวแต่วิ่งหนีครู จนลืมกระโดดนะครับเมื่อกี้ โอ้โห เฮ้ย เฮ้ย โอ้ยเดจาวูเดจาวูเดจาวูอุ้ยโอ้โห อือหือ อุ้ย โอ้โห คอครูยาวขนาดนั้นเลย ฮึบ โอ้ เฮ้ย ครูคอยาวขนาดนั้นเลยเหรอ โอ้โห โอ้ ผมขอโทษ ที่ผมคิดร้ายกับครูนะครับ ที่กะจะให้ข้างบนถล่มมาใส่ครู <laughs> แต่ครูก็โหดร้ายกับผมเหลือเกิน โอ้ โอ้เรียบร้อยครับคุณผู้ชม ก็ ตอนนี้ที่บ้าน ฝน กำลังจะตกนะครับ แล้วก็ลมแรงมากๆเลยเมื่อกี้เนี่ยก็ไฟตกนะครับ มีแนวโน้มว่าอาจจะไฟดับได้นะครับ ดังนั้น ตอนนี้ น้อง พี่หัวกล่องกับน้องปุยนุ่นก็ตากฝนอยู่เหมือนกันเดี๋ยวเรา เข้าร่มแป๊บหนึ่งนะครับ ซึ่งที่บ้านผมก็ฝนตกเหมือนกันนะครับโอ้โหเหมือนกันเลยเอาน้องปุยนุ่นเข้ามาอย่าไปยืนตากฝนอยู่อย่างนั้น เข้ามา ดังนั้นเดี๋ยว EP นี้เนี่ยผมขออนุญาตจบคลิปไว้เท่านี้ก่อนนะครับ เพราะว่าฝนมันจะตกแล้วครับคุณผู้ชมทั้งในเกมทั้งในชีวิตจริงนะครับ เดี๋ยวไฟดับด้วยนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกัน EP ต่อไปนะครับคลิปนี้อาจจะสั้นหน่อยนะครับเพราะว่า ผมคิดว่า น่าจะ รอดพ้นจากคุณครูคอยาวมา น่าจะไม่เจอคุณครูอีกนะครับ ไม่อยากเจออีกแล้ว ผมขอไปสงบสติอารมณ์ก่อนนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ